สวัสดีครับ พบกับผมไทเมอร์กับช่อง TIME กระแส สวัสดีด้อมเข้มมุกทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวันนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะไปส่องเข้มหัสวีร์และมุกดานรินทร์รักษ์กันครับทาง Twitter แต่ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามพร้อมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปทุกๆวันทุกๆเช้านะครับ เช้านี้กทมอากาศหนาวถึง 19 องศากันเลยทีเดียวนะครับทำให้ผมนอนหลับเพลินไปหน่อยนะครับวันนี้ถ้า on air คลิปนี้ช้าต้องขออภัยทุกท่านด้วยอย่างยิ่งนะครับอากาศมันหนาวจริงๆนะครับแล้วก็ช่วงนี้สุขภาพผมเริ่มไม่ค่อยดีนะครับอาจจะมีคลิป ลงช้าหน่อยนะครับต้องขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับยังไงก็ หลายๆท่านนะครับก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับและก็ช่วงนี้นะครับโรคระบาดกำลัง รุนแรงขึ้นเข้าไปทุกทีนะครับเพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจนะครับในการป้องกันตนเองด้วยการสวมหน้ากากออกจากบ้านทุกๆครั้งนะครับพร้อมสเปรย์แอลกอฮอล์ทุกๆครั้งนะครับเมื่อเข้าไปยังสถานที่ต่างๆนะครับแล้วก็ รักษาระยะห่างกับทุกๆท่านไว้ด้วยนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่อง TIME กระแสนะครับวันนี้นะครับไม่มีแฮชแท็กใดๆเป็นพิเศษเลยนะครับวันนี้เราจะมาส่อง แฮชแท็กแยกกันเลยนะครับ ทั้งแฮชแท็กเข้มหัสวีร์และก็แฮชแท็ก มุกดานรินทร์รักษ์นะครับมาดูกันนะครับว่า ทั้งสองคนนะครับจะมีเหตุการณ์มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นในวันที่ผ่านมากันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะไปส่องกันดูนะครับ เดี๋ยวเราจะส่องกัน คนละ5นาทีนะครับส่องเข้มหัสวีร์5นาทีส่องมุกดานรินทร์รักษ์5นาทีนะครับ อันดับแรกนะครับLady First นะครับไปส่อง แฮชแท็กมุกดานรินทร์รักษ์กันก่อนนะครับจับเวลาละกัน5นาทีว่ามีเรื่องราวเกิดขึ้นกับ น้อง มุกดาในวันนี้อะไรบ้างนะครับ เข้มมุกรัตติหัสลินนะครับไม่ว่าคนสองคนจะต่างกันแค่ไหนคนหนึ่งชอบสีขาวอีกคนชอบสีดำคนหนึ่งชอบภูเขาอีกคนชอบทะเลคนหนึ่งพูดน้อยอีกคนพูดมากแต่สุดท้ายถ้าคนที่รักกันจริงเราจะไม่บังคับให้อีกคนชอบในแบบตัวเองแต่เราจะชอบในแบบที่ต่างกันแต่เดินหน้าต่อไปด้วยกันได้ โดย แฮชแท็ก มุกดานรินทร์รักนี่นะครับพ่วงไปด้วย แฮชแท็ก เข้มมุก และก็ แฮชแท็ก เข้มหัสวีด้วยนะครับโดยปกติแล้วนะครับชาวด้อมเข้มมุกก็จะแฮชแท็กรวมกันแบบนี้แหละครับ มาดูนะครับมุกกี้วีวีนะครับขอญาติวงวานลูกสาวได้ไหมพี่พลายถึงกับต้องให้ดูฮิปโปเป็นตัวอย่างแต่ก็จริงของพี่เขาแหละคนสวยน่าจะกินอีกสักนิด กำลังดีเหมือนตอนโซ่อ่อนนะลูกตอนเนี้ยแห้งไปนิดนึงนะ หลายๆคนนะครับบ่นว่า น้องตะมุกนะครับดูผอมไปนะครับช่วงนี้นะครับก็ให้กินเยอะๆนะครับเหมือนน้องฮิปโปเนี่ยครับมุกอยู่กทมก็กินให้เยอะๆจะได้อ้วนๆแบบนี้นี่พี่ปลาย ได้ แท็กณรินทร์รักมานะครับ ยังไงก็ น้องตะมุกนะครับกินเยอะๆหน่อยนะครับคุณแอมนะครับบอกว่า หาลูกสาวเจอแล้วถ่ายคู่แค้นแสนรักเครดิตสตอรี่ IG คุณคูทูนนะครับ นะครับกำลังถ่ายละครเรื่องคู่แค้นแสนรักอยู่นั่นเองนะครับวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับมีคิวให้กับครัวกองคู่แค้นแสนรักนะครับเร็วๆนี้ก็รอติดตามกันนะครับคู่แค้นแสนรักนะครับมุกดานรินทร์รักนะครับพบกับคู่จิ้นนะครับจากละครมัทุรสโลกันนะครับพี่ไมค์ภัทรเดชนะครับ นะครับเข้มมุกไบรท์วินนะครับอันนี้น่าจะเป็นติ่งพี่ คุณไบรท์วินด้วยนะครับแม่จ๋ามาอ้อนแล้วอยู่นิ่งไม่ได้แล้วนะเครดิตคมชัดลึกออนไลน์
สำหรับคะแนนโหวตอันนี้ถ้ารู้สึกว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่เราอยากจะทำงานในวงการต่อค่ะ ยิ่งแบบ นักแสดงนำหญิงเป็นอะไรที่ไม่เคยได้มาก่อนก็แบบก็ลุ้นค่ะถ้ามีชื่อเข้าไปติดในโผก็ลุ้นค่ะถ้าได้ก็ดีใจมากๆเคยได้รางวัลมามี3เรื่องค่ะมีมัสยา มัทุรสโลกันแล้วก็โซเวรี ที่มีรางวัลเสียงชื่นชมกลับมาให้เราที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันค่ะก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับคะแนนโหวตอันนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยโหวตต่อนะคะจนถึงวันสุดท้ายก็ พาหนูไปถึงดาวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ เราก็แบบรู้สึกว่า
ก็อย่าลืมเข้าไปโหวตนะครับที่ คมชัดลึกได้เลยนะครับเดี๋ยววิธีการโหวตนะครับเดี๋ยวผมจะ แนบลิงก์ไว้ทางด้าน คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ นะครับหลายๆคนนะครับฝากโหวต ลูกสาวนะครับใน คมชัดลึกนะครับออนไลน์นะครับอย่างคุณนางฟ้าชัดๆแอดสามสลึงนะครับก็ ฝากโหวตลูกสาวนะครับผู้น่ารักน่าเอ็นดูคนนี้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแม่ๆพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านด้วยนะเจ้าคะ นะครับเครดิต TikTok นะครับคมชัดลึกออนไลน์นะครับ คุณแม่บอกพาน้องไปถึงดวงดาวด้วยนะน้องมาอ้อนแล้วร่วมด้วยช่วยกันนะ เดี๋ยวเราจะมาร่วมด้วยช่วยกันโหวตเต็ม stream เลยนะครับ <laughs> นี่ครับมีคน ทวิตในเรื่องนี้กันหลากหลายเลยนะครับคุณ KM นะครับได้โพสต์ภาพน้องตะมุกนะครับรักนะคะคนสวยขออนุญาตส่องภาพนะครับ สวยมากนะครับ คุณปุ้นปุ้นนะครับ บอกว่ายิ่งอยู่ยิ่งเหมือนกันเข้าไปทุกทีเพื่อนสนิทอันนี้แฮชแท็กเข้มหัสวีด้วยนะครับแฮชแท็กมุกดานรินทร์รักแฮชแท็กเข้มมุกนะครับ นี่ครับทำปากแบบพี่กิ๊กสุวัจนี <laughs> ตอนนี้เหมือนจะเริ่มเข้าสู่ แฮชแท็ก เข้มหัสวีแล้วนะครับ ก็หัสวีแกมีหุ้นส่วนอยู่ในบ้านในหม่งปะเนี่ยแม่ถามจริงๆโอ้ยเอ็นดูปลื้มปริ่มมากแหละฮะ เครดิตสตอรี่บ้านในหม่งนะครับนี่ครับเด็กในหม่งนะครับมีใครกันบ้าง นะครับมีนิวหนวดนะครับมี คุณกันนารีนะครับคุณณรินทร์รักษ์นะครับคุณชินนะครับพี่ตั้มคุณหัสวีนะครับแล้วก็คุณ ปาริ ตานะครับมีหุ้นส่วนนะครับอันนี้น่าจะเป็นไก่นะครับ คลอด ไข่ออกมานะครับแล้ว ก็มีการ แท็กนะครับของพี่ๆน้องๆนะครับเด็กในหม่งกัน <laughs> ก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักนะครับ คุณลาลี่นะครับผู้ชายที่ถามว่าร้อนไหมกับผู้ชายที่บังแดดให้มันต่างกันนะ นี่ครับมีความบังแดดกันให้ด้วยนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่แฮชแท็กเข้มหัสวีแล้วนะครับ <laughs> ชอบเวลาเธอยิ้มแต่ชอบมากกว่าเวลาเราเป็นเหตุผลที่ให้เธอยิ้ม คุณวี่นะครับได้แชร์ภาพนี้มานะครับวันนี้ก็ เป็นบรรยากาศนะครับโมเมนต์ เมื่อปีที่แล้วนะครับหลายๆคนอยากที่ให้โมเมนต์นี้กลับขึ้นมาเหลือเกิน มิตรภาพ ของกันและกันนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปเก่านะครับเรือพายนะครับแม่จะเป็นเสียงเชียร์ที่น่ารักต่อไปค่ะลูกแม่จะไม่ใช้คำว่ารักไปทำร้ายลูกและคนที่ลูกรักรวมถึงคนที่รักลูกทุกคนสวัสดีชาวด้อมที่น่ารักค่ะ
คือต้องบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้ ก็เราก็ยังแบบอยู่ในจุดที่เราทำงาน คือจริงๆเสียงเชียร์ทุกคนมีผลไหมก็ถือว่าเป็นเสียงที่น่ารักค่ะแต่ว่าคือต้องบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราก็ยังแบบอยู่ในจุดที่เราทำงานเรายังต้องแบบ คิดอะไรอีกเยอะมากๆยังอยู่ในจุดที่แบบต้อง ปล่อย
นะครับคุณลาลิบอกหุ้นส่วนบ้านในหม่งหรือหุ้นส่วนหัวใจครอบครัวมุกดาคือน่ารักกับหัดมาก นี่ครับคุณทิสมุมุกนะครับบอกว่าคนอะไรโดนแกล้งยังน่ารัก <laughs> นางเอกก็ห้ามแหวน อันนี้ในกองของ ละครคู่แค้นแสนรักใช่ไหมครับ คุณซิมนะครับบอกว่าใครจำประโยคนี้ได้บ้างพี่นิวหนวดเดี๋ยวเราต้องไปฝากตัวเป็นน้องชายคนใหม่หรือจะเป็นลูกเขยแล้วมะ <laughs> เข้มบอกว่าถ้าเรามองการไกลขนาดนั้นอนาคตเราก็เท่าแก่นะ <laughs> เครดิตสตอรี่ไอจีบ้านในหมง <laughs> อนาคตจะเป็นเท่าแก่ นี่ครับคุณปวริศานะครับคนที่ฉันกล้าสบตาด้วยคือเธอนะหัสวีเป็นผู้หญิงที่ไม่ไว้ใจใครง่ายๆฉันเป็นแบบนั้นเสมอเธอเป็นคนแรกที่ฉันสบตาด้วยสบตาด้วยความอบอุ่นและไว้ใจและเชื่อใจในตัวเธออีฉันเมากาวบวกเมานิยายนิดหน่อย <laughs> เลยมาเป็นบทเป็นกลอน <laughs> ก็เป็นโมเมนต์ที่ดีนะครับคุณภาวริสานะครับ เป็นโมเมนต์ให้ชาวเราได้ฟินกันนะครับยามเช้านะครับ เข้มมุกคือความสุขของแม่เข้มเอ้ยแม่เห็นอนาคตหนูเลยลูกนี่แค่ซื้อยังขนาดเนี้ย <laughs> คุณอ้นเคเซียนะครับบอกไม่แน่ใจว่าที่นี่สวรรค์หรือบนดินครับผมเจอแต่คนสวยว่าสั้นพอถามชื่อเท่านั้นแหละชื่อมุกค่ะ <laughs> พ่อคุณไปไม่เป็นเลยเอ็นดู
ไม่แน่ใจว่าที่นี่ สวรรค์หรือบนดินครับผม ไม่มีแต่ กล้องไปไหนแล้วอ่ะกล้องชื่ออะไรครับชื่ออะไรฮะอะไรนะครับ มุก เพื่อนฮะเขาชื่อมุกยูโรครับ ไม่แน่ใจว่าที่นี่ สวรรค์หรือบนดินครับผม ไม่มีแต่ กล้องไปไหนแล้วอ่ะกล้องชื่ออะไรครับชื่ออะไรฮะอะไรนะครับ มุก เพื่อนฮะเขาชื่อมุกยูโรครับ
<laughs> ไปต่อไม่ถูกเลย <laughs> ครับบ้านหัสรินนะครับบอกว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยระวังไอแดดระวังไอฝนระวัง I love you เครดิตขอบคุณเจ้าของรูปค่ะ นะครับคุณเข้มนะครับน่ารักขนาดนี้จะไม่หลงไม่รักได้ยังไง นะครับ หลายๆภาพนะครับโมเมนต์ปากเป็ด <laughs> เรามา ส่องแฮชแท็กหัสวีก่อนนะครับ แฮชแท็กเข้มหัสวีมีอะไรกันเอ่ยนะครับก็จะเป็นนะครับแท็กภาพนะครับของไข่นะครับ ไข่บ้านในหมงนะครับ นี่ครับ แล้วก็เหมือนเห็นมีอีกภาพหนึ่งนะครับที่แท็กหลายๆคนนะครับเป็นพระเอกของมุกทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นมิกทองระยะไม้ภัทรเดชนะครับ ก็มีนะครับ นะครับคุณน้องรักนะครับพี่เบนน่ารักไปอีกเครดิต คุณตั้มนะครับ <laughs> ก็เป็นบรรยากาศในกองนะครับ คุณเลิฟยูนะครับวันนี้วันที่11วันกอดแห่งชาติเราอยากกอดเข้มแล้วเข้มอยากกอดใคร วันที่ผ่านมาเป็นวันกอดแห่งชาตินะครับ ครับคุณแห้งๆนะครับคิดถึงไลฟ์สดเพลงเหตุผลที่ไม่อยากเป็นเพื่อนเธอความหมายมันน่ารักดีฟังได้ตลอดฟังเสร็จแล้วไปโหวตให้หัดต่อ เพื่อนที่ไม่ได้แปลว่าเพื่อนตลอดไปเครดิตขอบคุณคลิปนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่พี่เข้มนะครับไป ไลฟ์สดนะครับที่ออร่ามีนะครับแล้วร้องเพลง เหตุผลที่ไม่อยากเป็นเพื่อนเธอนะครับ ภาพนี้เมื่อสักครู่นะครับที่ผมแชร์ไปนะครับ นับวันจะทำปากเหมือนลูกสาวเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ <laughs> ปากเป็ด ครับคุณไก่แจ้นะครับบอกว่าเสื่อพื้นหมอนใบผมก็อยู่ได้แล้วไหนเสื่อกับหมอนอยู่ไหนลูกเตรียมมาให้พร้อม <laughs> ช่อง7ก็ยังแซวนะครับกับภาพนี้นะครับหนุ่มคนนี้หอบข้าวของหนีตามสาวไปแล้วจ้าแอดดี้แอบเป็นปาปารัสซี่เก็บภาพมาได้จากกองเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะครับ นี่ครับ ยังคงคอนเซปต์นะครับว่ารองเท้าแตะนะครับคู่กาย <laughs> คุณมัมมี่หัสวีนะครับคนอื่นดูละครเรื่องใหม่บาบาแต่ฉันยังติดอยู่กับโซ่เวรีอยู่เลย คุณฟิตบล็อกนะครับโจรหน้าตาแบบนี้ไม่วิ่งหนีแน่นอนนะครับเครดิต TikTok พี่ตั้มนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น กองละครเรื่องเผาขนนะครับ วันนี้ก็คงเต็มอิ่มนะครับกับหลากหลายกองละครจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกองคู่แค้นแสนรักนะครับน้อง ตามุกนะครับแล้วก็กองเผาขนนะครับของพี่เข้มหัสวีร์และก็เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะครับ วันนี้เหมือนรวบรวมบรรยากาศของ หลายๆละครนะครับมารวมกันในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดใครถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง TIME กระแสนะครับก็สามารถกดปุ่มติดตามได้ที่ด้านล่างนะครับพร้อมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน คลิปในทุกๆวันทุกๆเช้านะครับยังไงถ้าใครสนใจชมแฮชแท็กเพิ่มเติมนะครับก็ไปทาง Twitter นะครับ พิมพ์แฮชแท็กเข้มหัสวีร์แฮชแท็กมุกดานรินทร์รักกัน ได้เลยนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะถูกใจคุณผู้ชมชาว TIME กระแสนะครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมไทม์เมอร์แห่งช่อง TIME กระแสต้องขอลาทุกท่านนะครับไปโหวตให้พี่เคน้องมุกดานรินทร์รักนะครับทำช่องทางต่างๆนะครับไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้กับผมไทม์เมอร์ แห่งช่อง TIME กระแส สวัสดีครับ